กระทรวงวัฒนธรรมได้ขับเคลื่อนตามนโยบายของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่กล่าวว่าทุกคนต้องสืบสานวัฒนธรรมและจิตสำนึกในความเป็นไทยและต้องทำให้โลกยอมรับ กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลไทยทีมไทยแลนด์หน่วยงานองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งในและต่างประเทศได้ดำเนินการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในต่างประเทศในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวม สี่สิบหก กิจกรรมใน สามสิบสอง ประเทศได้แก่ การจัดกิจกรรมทางวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์และตามพระราชดำริในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบในจำนวน เจ็ด ประเทศได้แก่การแสดงดนตรีณเมืองบูดาเปสต์ประเทศฮังการี การร่วมประกอบพิธีทางศาสนาซิกและฮินดูประเทศอินเดีย การแสดงดนตรีเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิตณนครฮัมบูร์กกรุงเบอร์ลินนครมิวนิกและเมืองบาดฮัมบวกประเทศเยอรมนีและเผยแพร่วัฒนธรรมในกัมพูชา สเปน โปรตุเกส และสหรัฐอเมริกา การแสดงศิลปวัฒนธรรมในโอกาสครบรอบการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศต่างๆจำนวน ห้า ประเทศได้แก่ครบรอบ สี่สิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสาธารณรัฐประชาชนจีน ห้าสิบ ปีไทยสิงคโปร์ หกสิบห้า ปีไทยกัมพูชา สี่สิบ ปีไทยเวียดนาม และ หกสิบ ปีไทยนิวซีแลนด์ การจัดกิจกรรมการแสดงและนิทรรศการศิลปวัฒนธรรมไทยในงานเทศกาลไทยใน สิบสี่ ประเทศได้แก่ การแสดงและสาธิตวัฒนธรรมในออสเตรีย ฮังการี โปแลนด์ และเช็ก การแสดงนาฏศิลป์ มวย และการออกร้านจำหน่ายสินค้า อาหาร ผ้าไทยในแคนาดา สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์ก และฟินแลนด์ รวมทั้งการแสดงดนตรีและศิลปะไทยในบาห์เรน กัมพูชา ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และอียิปต์ กิจกรรมเผยแพร่แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยในเวทีนานาชาติจำนวน ยี่สิบหก ครั้งใน สิบเจ็ด ประเทศได้แก่ งานเฉลิมฉลองวัฒนธรรมอาเซียน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ประเทศมาเลเซีย งานลอยกระทงและงานเฉลิมฉลองพุทธคยา ณ ประเทศอินเดีย งานนิทรรศการศิลปะร่วมสมัย Thailand Eye ณ สหราชอาณาจักร งานนิทรรศการศิลปกรรม ศิลปินแห่งชาติในโครงการ International Art Exchange Show Thailand สองพันสิบหก ณ นครลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา การแสดงหุ่นละครเล็กในงานเทศกาลวัฒนธรรมอาเซียน รัสเซีย ในโอกาสการประชุมสุดยอดอาเซียน รัสเซีย สมัยพิเศษ ณ เมืองโซชิ ประเทศรัสเซีย งานเทศกาล ซี แอล เอ็ม วี ที Festival of Song Dance and Music สองพันสิบหก ณ ประเทศเวียดนาม การแสดงนาฏศิลป์และดนตรีในโครงการส่งเสริมอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ ณ ประเทศเกาหลี การเข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติ เพื่อส่งเสริมและสร้างรายได้จากอุตสาหกรรมทางวัฒนธรรม ได้แก่ งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตเกียว งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติฮ่องกง และงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคาน ในการดำเนินงานกระทรวงวัฒนธรรมได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากกระทรวงต่างๆ และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน และการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในต่างประเทศนำโดยกระทรวงวัฒนธรรม ได้สร้างความเข้าใจในระดับประชาชน ภาคเอกชน และภาครัฐได้เป็นอย่างดี อันจะส่งผลต่อความร่วมมือในมิติอื่นๆ ได้แก่ การท่องเที่ยว การค้า และการลงทุน รวมทั้งความมั่นคงและความร่วมมือด้านอื่นๆ ต่อไป